เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยสุชาติชวางกูลและแอดคาราบาว
ในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังที่รักครับเราจะได้คุยกับคุณหัตถพล มนคานนะครับในช่วงของ Champion Diary วันนี้นะครับคุณหัตถพลมนคานเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดทะเลสุขนะครับเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารทะเลแปรรูปภายใต้แบรนด์ Sea Friday นะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าตอนนี้ก็เข้มแข็งอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็น แบรนด์ที่อยู่ทางใต้นี่นะครับเป็นของคนไทยเราเองเนี่ยนะครับเรื่องราวของคุณหัตถพลนี่น่าสนใจมากเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย เขามาทำเรื่องของ อาหารทะเลที่แปรรูปออกมาแล้วก็ตัวที่แปรรูปเป็นตัวแรกนะครับก็คือแหนมครับคุณผู้ฟังแหนมปูม้าครับคุณเคยได้ทานได้ชิมได้ลองลิ้มรสกันหรือยังนะครับแหนมปูม้าเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะต้องไปถามไปคุยกับคุณหัตถพลเลยนะครับอยากจะให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ฟังเรื่องราวของเขานะครับแล้วรับรองว่าเราจะมีกำลังใจขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียวตอนนี้คุณหัตถพลอยู่ในสายกับเราแล้วใช่ไหมครับ
ครับ สวัสดีครับผมหัตถพลมนคานครับ
ผมออกเสียงชื่อถูกไหมครับ
ถูกต้องครับหัตถพลมนคานครับ
หัตถพลมนคานนะครับคุณหัตถพลมีครับผมอ่านดูแล้วเนี่ยแบบ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ยินได้ฟังเรื่องราวการต่อสู้แล้วก็การเรียกว่าเส้นทางของคุณหัตถพลเนี่ยจากปากของคุณหัตถพลเองเลยครับผม
ครับผม
ต้นยังไงครับเรียนยังไงแล้วแบบยังไงออกไปทำงานยังไงต่อสู้กันมายังไงนะครับ
ก็ประวัติโดยย่อของผมก็คือโดยหลักก็คือมีพ่อแม่ก็ พ่อกำพร้าพ่อนะครับพ่อเสียตั้งแต่6 ขวบก็มีแม่เลี้ยงอยู่คนเดียว โดยชีวิตที่ก็คือก็ พูดง่ายๆว่า ปากกัดตีนถีบเหมือนกันนะครับ ก็พ่อแม่ก็เลี้ยงคนเดียวก็ทำอาชีพค้าขายในตลาดอย่างนี้ครับ พอเราเรียนเราก็เรียน แค่มช่วงมก็ลำบากหน่อยเพราะว่าเงินจะเรียนก็ไม่ค่อยมีเพราะช่วง ปิดเทอมหรือกลางคืนหลังเรียนเลิกเรียน เราก็ต้องไปทำงานพิเศษครับเสาร์อาทิตย์เราก็ไปทำงานพิเศษอย่างเงี้ยครับพอวันหยุดปิดเทอมอย่างนี้เราก็ต้องไป ทำงานร้านคนจีนนะครับเหมือนร้านจับฉ่ายร้านโชห่วย ไปเขาให้แบกอะไรเราก็แบกอย่างนั้นนะครับได้รายได้มาวันหนึ่ง150 บาท50 บาทบ้างอะไรบ้างครับก็ ในชีวิตที่ต่อสู้มาเราก็ ออกมาเป็นหลังจากนั้นเราก็ศึกษาจนจบปวสนะครับ คือโดยการที่ว่าเราต่อสู้ ด้วยแม่ส่วนหนึ่งแล้วเราเองก็ต้อง ดิ้นรนส่วนหนึ่งด้วยเพื่อให้เราได้จบตรงนั้นนะครับ พอเรียนจบมาก็ โชคดีหน่อยก็คือได้ออกไปอยู่เกาะสมุยได้ไป ใช้ชีวิตทำงานโรงแรม
อ่า
ใช้ชีวิตอยู่ประมาณ6 ปี ที่สมุยก็ มันก็ อิ่มตัวครับเราก็ ผันตัวเองมาเป็นงานเซลล์ครับ แต่เป็นงานเซลล์เราก็เป็นงานเซลล์บริษัทโอสถสภาที่กันอยู่ครับเป็นเซลล์อยู่14 ปีครับ ก็
อีก14 ปีอะฮะเป็นเซลล์อยู่14 ปี
14 ปีครับ14 ปีเต็มๆครับนั่นคือโชคดีของผมคือผมได้ไปทั่ว ของประเทศไทยนี่เหมือนกับว่าเกือบทุกจังหวัดแล้วในการที่อาชีพเซลล์ผม ก็คือได้รู้ได้เห็นว่า บ้านเพื่อนบ้านเขาบ้าน ทุกถิ่น ว่ามีอะไรอะไรที่ดีอะไรที่เด่นครับเอามา เป็นประโยชน์สำหรับตัวเองด้วยกับการใช้ชีวิตของตัวเองด้วยนะครับ
เป็นช่วงเรียกว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเลยนะครับประมาณ20
ต้อง
ครับ
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นเซลล์ด้วยแล้วช่วงตอนที่เป็นเด็กๆก็เรียกว่าสู้ทุกวิถีทางนะฮะ
ใช่ครับผม
ของการ
ก็
ว่าความยากลำบากเนี่ยมันไม่ได้เป็นพิษแต่ว่ามันเป็นยาแล้วก็เป็นวิตามินที่ทำให้เรานั้นแกร่งขึ้นนะครับทีนี้พอเราตัดสินใจแล้วยังไงถึงได้มาเริ่มบริษัทนี้ครับ
พอตอนนั้นคือผมทำงานอยู่เป็นเซลล์อยู่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ช่วงเกิดวิกฤตที่ว่าเขามี คาร์บอมมีอะไรเงี้ยครับก็จังหวะโชคดีว่ามาเจอกับ ก็แฟนก็คือคุณภักยดาคุณกัตนะครับเป็นแฟนเขาก็ อาชีพเดิมๆของพ่อแม่ครับเขาทำประมงอยู่ที่ อำเภอไชยาครับเขาเรียกบ้านพุ่มเรียงสุราษฎร์ธานีครับ เขาทำพ่อแม่ออกทะเลอยู่ แล้วเขาก็คือพ่อแม่ก็ซื้อของจากทะเลมาแปรมาขายพวกพ่อค้าคนกลางทั่วไปอย่างเงี้ยครับ แล้วแฟนเองก็จบจากการศึกษามาจากกรุงเทพก็จบปริญญามาจากกรุงเทพก็ไม่รู้จะทำไงพ่อแม่ ขายไปก็ ถือว่า ได้แค่ใช้จ่ายวันวันหนึ่งเงี้ย ก็เลยเขาก็เลยมา
ไปกลับมาหาขายไปเท่านั้นยังไม่มีการเพิ่มมูลค่ามันนะฮะ
ใช่ครับผมก็เลยเขาก็มาซื้อขายไปส่งตลาด แฟนก็กลับมาทำเองก่อนก็ทำส่งตลาดเยาวราชบ้างส่งตลาดไทยบ้างคือในการส่งเนื้อปูเงี้ยครับที่เรารับปูจากลูกค้ามาจากเรือพ่อแม่ก่อนแล้วก็ไปรับซื้อจากญาติพี่น้องมาที่ออกทะเลอย่างเงี้ยครับ ก็วันหนึ่งก็คือเอามา แกะเนื้อปูส่งตลาด พอดีผมช่วงชีวิตที่ว่าผมเข้ามาแต่งงานกับเขาพอดีไงครับ พอผมก็ลาออกจากโอสถสภา ทำครบ14 ปีก็ผมลาออกมาก็มาแต่งงาน ก็เลยคิดว่าแต่งงานแล้วเราก็จะไปเสี่ยงอยู่3 จังหวัดช่วงนั้นมันมีเหตุการณ์ ผู้ก่อการร้ายตลอดไงครับก็เลย เปลี่ยนตัวเองว่ามาร่วมทำกับแฟนดีกว่าก็ช่วย กับแฟนก็พอมาทำแล้วทีนี้มันก็เกิด
เกิดไอเดีย
คือซื้อ
ทำนี่เราต้องอยู่นานขนาดไหนเราถึงจะเห็นไอเดียครับ
เกิดอย่างนี้ก่อนครับเกิดว่าของมันเข้ามาเยอะลูกค้าเข้ามาขายเราเยอะอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ ส่งให้ตลาดทั่วไปที่เราส่งอยู่เยาวราชอตกตลาดไทยพวกเนี้ยเขาก็รับสินค้าเราไม่หมดนะครับ รับสินค้าของเราอ่ะ
นี่ก็เป็นวิกฤตเหมือนกันนะรับซื้อของเข้าไปเยอะแล้วขายออกไม่หมดเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยคือวิกฤตเลยครับเราก็เฮ้ยเราจะทำไงดี ผมก็เป็นคน โชคดีอย่างนึงคือพ่อแม่แม่ผมอะเคยสอนให้เรารู้จักการทำอาหารเนี่ยครับ
ค่ะ
เองก็เลยเป็นส่วนชอบส่วนตัวอยู่แล้วว่าชอบทำอาหารก็เลย เราจะทำไงกับสินค้าที่เหลือในสต็อกของเราเนี่ย มีสินค้าเนื้อปูเหลืออยู่เราจะทำประโยชน์ยังไงกับสินค้าที่เหลือเนี่ยเพราะ คือต้องสต็อกไว้ประมาณ1 ปีครับเพื่อจะขายช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์อย่างเงี้ย คือเรารับซื้อมาบางทีมันไปไม่หมด มันก็เหลืออยู่เยอะ
ตอนนี้หมายความก็ต้องมีห้องเย็นที่ใหญ่มาก
ใช่ก็มีห้องเย็นที่เก็บไว้ไปฝากเขาด้วย ไปฝากที่สมุทรสาครด้วยคือมันเยอะเกินเราไว้ที่เราเองไม่หมด เราก็ต้องไปฝากเขาด้วย
ก็มีค่าเป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยฮะ
ใช่ครับเราก็เลย คิดยังไงดีผมว่ามัน ก็เลยลองทำอาหารแปรรูปดีกว่าก็
ครับ
เลยลองผิดลองถูกนะครับคือไม่ได้มีสูตรมาจากไหนเลยคือตัวผมเองเนี่ยคือคิดขึ้นมาเองเฮ้ย
อืม
ทำอะไรที่เราเห็นมันมีแหนมหมู มีแหนมเนื้อแหนมปลาทำไมเขาทำกันได้แต่เราไม่เคยได้ยินคำว่าแหนมปูม้าเลย เฮ้ยเราจะทำไงให้มันออก
ม้ามัน <laughs> ใช่ไหม
เนี่ยครับ
ปูม้านี่แพงไหมแล้วตกลงยังไงพอมาทำเป็นแหนมปูม้าเนี่ย ขายดิบขายดีเนี่ยราคาเป็นยังไงบ้างครับจับต้องได้ไหมครับ
ราคาทุกคนจับต้องได้นะครับผมขายอยู่แพ็คหนึ่ง400 กรัม180 บาทครับ
โอ้ก็โอ้โหก็เกือบ400 กรัมนี่ก็เกือบครึ่งกิโลนะใช่ไหม
ใช่ครับผมแพ็คหนึ่งมีห้าชิ้น5 ชิ้นชิ้นหนึ่ง80 กรัมก็400 กรัม ครับผม
อืม
ขายปลีกอยู่ทั่วไปคือ180 บาท ลูกค้าผมจัดโปรโมชั่นซื้อ3แพ็ค480 บาทส่งให้ฟรีทั่วประเทศด้วยครับอันนี้
โอ้
ไหนสนใจสั่งโทรสั่งได้เลยครับผมส่งฟรีทั่วประเทศ3แพ็ค
แล้วล่ะเดี๋ยวหลังเลิกรายการแล้วต้องคุยกันหน่อยนะฮะ แล้วมีตัวอื่นอีกไหมครับเห็นบอกมีตั้งหลายตัวที่แปรรูปเนี่ย
เป็นครับผมเริ่มจากแหนมปูผมก็มาทำผิดทำถูกนะครับทำอยู่ผมบอกได้เลยว่าผมเสียกับ ทำผิดทำถูกนี่ประมาณเป็นร้อยร้อยกิโลครับ คือ
ก็ถือว่าเป็นการลงทุนลักษณะที่เรียกว่า research and development นะครับวิจัยและพัฒนา
ใช่ ด้วยตัวเราเองนะเอา ให้คนนู้นชิมเพราะว่าเค็มไปเอาให้คนนี้ชิมเพราะว่าเปรี้ยวไป ก็เลยโอ้จนเดี๋ยวนี้ผมบอกได้เลยว่าของเราเป็นอันดับหนึ่งเราผลิตเจ้าแรกของประเทศไทยจริงๆที่คิดแหนมปูมาตอนนี้ก็มี หลายๆคนก็คือเห็นเราแล้วก็
ลิขสิทธิ์
ตาม
มีเขียนลิขสิทธิ์ไว้ไหมครับมีจดลิขสิทธิ์ไว้ไหมครับ
ผมก็ ขอไปจดไว้แล้วแต่ว่าเขาบอกว่ามันอาหารมันก็จดยากเลยครับ
อ๋อจดได้แต่แบรนด์ใช่ไหมฮะจดได้แต่แบรนด์แล้วจดแบรนด์ได้จดสูตรของเราได้นี่
ใช่ครับผมก็จดแบรนด์ของแหนมปูทะเลสุกไว้ของซีไฟเดย์ไว้ครับผม
อืมครับ
ครับก็น่าก็คือแล้วเราก็มาคิดตรง อาหารได้มาหนึ่งตัวแต่ต่อไปเราก็มาแตกเป็นตอนนี้ก็มีทั้ง ปูจ๋า มีแหนมปูมีจ้อปู มีลูกชิ้นปูครับ ทอดมันปูตอนนี้คือสินค้าผมประมาณ31สินค้าถึง32ตัวนะครับตอนนี้ที่มีอยู่ในรายการแปรรูปของผมนะครับ
ว่าเป็น32ตัวนี้เป็นทำมาจากปูทั้งหมดเลยป่ะฮะ
ส่วน ทุกอย่างยังคำว่าปูเลยครับน้ำพริกไข่ปู
อืม
ปูหยอง กั้งคั่วสมุนไพร มี มันหลนมันปู มีปูทรงเครื่องทุกอย่างครับน้ำยาปูก็มี ครับผม
ผมเป็นคนชอบกิน
ทำไป
ด้วยครับผม <laughs> แล้วทีนี้เห็นบอกว่าตอนนี้มีได้มาตรฐานฮาลาลด้วยแล้วก็ได้ทำการส่งออกด้วยใช่ไหมครับตอนนี้ลูกค้าเราส่งไปที่ไหนบ้างครับ
คือแนวคิดตอนนี้คือมีลูกค้าเข้ามาติดต่อก็คือเหมือนลาวเงี้ยเขาก็เข้ามาติดต่อแต่ว่า คือเรามาติดชะงักตรงที่ว่าของเรามันเป็น SME เล็กๆมันเป็นคือพูดง่ายๆว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับ เรายังขาดตรงที่ว่าการที่ว่าจะได้มาตรฐานตรงอย.อะไรพวกนี้ครับกำลังพัฒนาแบรนด์ตัวนี้อยู่กำลังต่อไปผมจะก้าวไปต่อไปถึงขั้นที่ว่าเป็นโรงงานนะครับตอนนี้กำลัง พูดง่ายๆเตรียมตัวอยู่ครับพอดีมาเจอวิกฤตโควิดเนี่ยก่อนตอนแรกกำลังจะขึ้นก่อนหน้านี้ต้องช่วงปีใหม่แต่มาเจอวิกฤตโควิดเราก็ต้องหยุดชะงักไว้ก่อนจะขึ้นเป็นรูปแบบโรงงานนะครับเพื่อผลิตให้มันได้มาตรฐานทั้ง GMP อย. ฮาลาลฮัสซับพวกนี้ครับเพื่อให้ส่งออกก็มีลูกค้ามาเลก็ติดต่อเข้ามาลูกค้าอินโดก็ติดต่อเข้ามาตอนนี้ ตะวันออกกลางก็ติดต่อนะครับแต่เราเนี่ยมันยังขาด การส่งเสริมที่ว่าเป็นมาตรฐาน ทั้งอย.ทั้ง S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  E P ไอ้พวก ISO พวกนี้ครับผมยังขาดอยู่ตัวนี้ครับตอนนี้ก็รอก็เลยว่าเนี่ยรอขึ้นโรงงานให้เป็นมาตรฐานแล้วเราจะได้ก้าวต่อไปครับตรงนี้ครับ
ครับผมก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับยังไงก็ขอให้เปิดรับข้อมูลลองดูข้อมูลจากหน่วยงานของภาครัฐเราหลายๆแห่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยเรามีหน่วยงานที่จะพยายามที่จะ support หรือว่าสนับสนุนการทำธุรกิจให้กับประชาชนของเราเนี่ยเยอะแต่ว่าผู้คนเนี่ยจะเข้าไม่ถึงข้อมูลนะครับ
ใช่ครับผม
ให้ฮะ
เดินเข้าไปหานี่
ของ BOI นี่ก็มีโครงการอะไรเยอะนะครับแล้วก็โครงการของ SME พวกธนาคาร SME เนี่ยนะครับ ลองดูนะครับเพื่อจะได้
มัน SME ก็เข้ามาช่วยผมในการที่ว่า support เราว่าแนะนำเราว่าเนี่ยเราน่าจะเดินไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต่อไปนะไปหาจุดตรงนี้เราก็พยายามเดินไปครับตอนนี้ก็คือได้แรงสนับสนุนจากตรงนี้เหมือนกันครับคำปรึกษาจาก ครับผม ก็เลยโอกาสเนี่ยครับก็คือไม่เกินปลายปีนี้คงจะ เรียบร้อยเรื่องโรงงานนะครับเพราะว่าผมว่าคิดว่าจะขึ้นประมาณสัก เดือนหน้านี้ผมเซ็นสัญญาแล้วจะขึ้น ตัวโรงงานแล้วครับมีโอกาส เชิญคุณต้นอาจจะ
เลยนะครับแล้วก็
เที่ยวด้วยเลยครับ
ตอนนี้
มีโอกาส ถ้าหลังจากโควิดนะครับ <laughs> ตอนนี้มันติด
โควิดก็ตอนนี้ผมว่าก็น่าจะอีกไม่นานละครับก็คงจะควบคุมกันได้แล้วถ้าเกิดว่าประชาชนของเราให้ความร่วมมือกันทุกคนนะครับระมัดระวังกันให้ดีก็ยังไงก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับ เรื่องของ physical distancing คือสิ่งเข้ามาเจอกันอยู่ใกล้ๆกันก็ต้องห่างๆกันเอาไว้แล้วก็ใส่หน้ากากนะครับถ้าเป็นไม่ได้ก็ใส่เฟซชิลด์อะไรอย่างที่เขาบอกกันเอาไว้ตั้งเกือบ2 ปีแล้วเนี่ยนะครับทุกคนเลยนะครับต้องระวังกันให้ดีนะครับเพราะมันติดกันง่ายมากนะครับยังไงก็ตามก็ขอให้คุณหัตถพลนะครับแล้วก็ครอบครัวที่ทำตรงนี้เนี่ยก็เป็น เรียกว่าเป็น อีกอันหนึ่งอะที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้แล้วก็การพัฒนาที่ทำมาเนี่ยมันออกดอกออกผลจริงๆเดี๋ยวของคุณหัตถพลเนี่ยมี Facebook ด้วยใช่ไหมครับเป็นภาษาไทย
ผมใช่ครับทะเลสุกเลยครับเขียนว่าทะเล
ทะเลศุกร์นี่เป็นศุกร์คือวันศุกร์นะครับทะเลศุกร์เขียนแบบวันศุกร์นะครับเห็นบอกว่าเป็นวันเกิดของภรรยาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือผมนับถือศาสนาอิสลามนะครับโดยจริงๆแล้ววันศุกร์ของอิสลามนี่เป็นวันดีที่สุดของในสัปดาห์หนึ่งคือเป็นวันดีที่สุดของในสัปดาห์นั้นของอิสลามและโชคดีอีกอย่างนึงคือวันเกิดของแฟนด้วยก็เลยมาตั้งคำว่าทะเลสุขไปเลยนะครับ ใช้แบรนด์คำว่าทะเลสุข
จะทำละหมาดไปสวดมนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นวันดีของอิสลามครับ
ดีนะครับผมก็เกิดวันศุกร์ด้วย เกี่ยวไปเลย ครับอาณาคมขออนุญาตบอก
ให้ผม
แฟนของ FM95 นะครับถ้าใน Facebook นะครับไปหากันได้เลยนะครับเขียนว่าทะเลสุขนะครับสุขเป็นแบบสุขวันศุกร์นะครับภาษาไทยแล้วก็ถ้าใน Instagram ก็ C Friday at C Friday นะครับ C นี่เป็นแบบ C ที่แปลว่าทะเลนะครับ SEA C Friday วันศุกร์999 C Friday 999 นะครับแล้วก็ทาง LINE ก็ แอดนะครับมีเครื่องหมาย แอด C Friday เช่นกันนะครับเบอร์โทรศัพท์โทรไปสั่งกันได้เลยนะครับ 0881451542 0881451542 ถ้าฟังไม่ทันเดี๋ยวกลับมาย้อนฟังในรายการเราอีกทีหนึ่งนะครับท้ายกันนี้นะครับคุณหัตถพลมีอะไรที่จะฝากบอกกับแฟนๆของเรานะครับว่า ให้ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ เรียกว่า confirm เลยว่าอร่อยแน่นอนนะครับอยากจะให้คุณหัตถพลช่วยพูดเลยครับ
จริงๆแล้วผมกล้าการันตีได้เลยนะครับว่า ก่อนที่ว่าผมจะ ให้กับทุกคนได้ทานนะผม การันตีเลยว่าผมลองผิดลองถูกผมชิมแล้วผมกินแล้วผมอร่อยจริงเหมือนกันกับว่าที่เราจะเอาออกขายให้กับลูกค้าทุกตัวสินค้านะผมต้องมั่นใจก่อนว่าผมกินแล้วผมอร่อยหรือว่าทุกคนกินแล้วอร่อยยืนยันได้ว่าสามารถออกไปสู่ตลาดได้ผมกล้าการันตีได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับที่ว่าจะซื้อแหนมปูหรือว่าสินค้าของซีไฟเดย์หรือทะเลสุขทุกอย่างนะครับสามารถทุกคน สามารถเข้ามาซื้อหรือสั่งได้แล้วก็ถ้าว่าเป็นแฟนรายการของคุณต้นนะครับแจ้งมาได้เลยนะครับผมมีส่วนลดพิเศษให้หรือมีของแถมให้อีกนะครับผมจะจัด
โอ้ขอบพระคุณมากมากเลยครับเดี๋ยวคุณณัฐพลต้องไปดู CJ หน่อยนะครับของพี่แอด อันนี้เป็นเอาเลทจะได้วางกันทั่วประเทศนะครับ
ได้ครับผมอยากเผื่อมีโอกาสก็ ขอให้สนับสนุนกันหน่อยนะครับมีโอกาสทุกคนขอให้ร่วมเข้ามาเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าว่าทุกคนเข้ามาสนับสนุนผมเนี่ยนะครับเหมือนกับเลี้ยงดูชีวิตอีกประมาณอีก40ชีวิตนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนที่ตกงาน มาร่วมทำงานอยู่กับผมนี่ประมาณ40ชีวิตมาจากภูเก็ตตกงานมาจากสมุยนี่มาร่วมอยู่ตอนนี้คือผมก็พยายามประคองให้ทุกคนร่วมงานกันได้ให้ก้าวไปให้พ้นตรงภาวะวิกฤตโควิดนี้ได้ครับร่วมกันทุกคนคือตอนนี้คือมาอยู่กับเราเป็นครอบครัวที่ว่า40ชีวิตนะครับที่ฝากชีวิตไว้อยู่กับทะเลสุขหรือซีไฟเดย์นะครับขอฝากกับแฟนๆทุกคนให้ช่วยๆเข้ามาดูในหน้าเฟซหรือว่าสั่งทางโทรศัพท์หรือทาง LINE แอดหรือทาง IG ได้นะครับทุกคนเข้ามาติดตามได้ไงขอให้หรือว่ามีอะไรติดขัดยังไงโทรตรงโดยผมเลยก็ได้นะครับผมพร้อม คนครับผม
ครับผมขอบพระคุณมากครับขอให้โชคดีครับผม
ครับพี่ต้นขอบคุณมากครับผมเป็นแฟนเพลงของพี่ต้นเลยนะครับไงขอบคุณมากๆครับด้วยครับ
ขอบพระคุณครับคุณหัตถพลครับ
ครับพี่ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยสุชาติชวางกูลและแอดคาราบาว
สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับพี่แอดครับ
ครับ
แอดชอบทานปูไหมครับ
<laughs> สลามอะลัยกุมคุณหัสพลด้วย ชอบครับ แต่ว่าแหนมปูนี่มันน่าลองจริงๆก็ชอบทานปู
เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนะครับยังไม่เคยชิมเลยแล้วราคาไม่แพงด้วยครับพี่ เท่าไหร่อ่ะ400 กรัมเนี่ย180 บาทเองอ่ะ
โอ้ก็ไม่แพงนะ น่าลอง
แพง ถ้าซื้อ3 แพ็คนี่เขาส่งให้ฟรีด้วยฮะ
โอ้ครับจะต้องติดต่อแหละครับ
<laughs> แล้วมีแบบนี้นะพี่แบบมีทั้งห้อยจ้อปูปูจ๋ามีน้ำยาปูมีอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์จากปูนี่คือผมคิดว่าแกคงจะแบบว่า by product นี่แบบแกจัดเรียบเลยอ่ะ
เยี่ยมเลยฮะ เพราะปูนี่เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อว่า มีราคาค่อนข้างแพงแล้วก็เป็นอาหารชั้นดีปูเนี่ยนะครับ เวลาผมไปใต้ที <laughs> ต้องไปทานปูทุกที ชอบมาก นะครับ
ผม
ครับ
ชอบเหมือนกันฮะ <laughs> ไม่ชอบแกะชอบกิน
แต่ว่าแหนมปูไม่เคยลอง
ไม่เคยลองเหมือนกันครับพี่
ขนมจีนน้ำยาปูนี่เราอร่อย ที่ชลบุรีก็มีอร่อย ที่สุราษฎร์ธานีก็มีเจ้าอร่อยครับ
นี่เขามาจากสุราษฎร์เลยครับพี่
สุราษฎร์นี่ของทะเลเยอะครับ ก็เก่งนะครับที่สามารถ คิด <laughs> แหนมปูได้ใครจะไม่นึกเคยแทะทานแต่แหนมหมูแหนมเนื้อกันใช่ไหมอันนี้แหนมปูครับ นะครับ
จะบอกว่าเป็นวิกฤตเป็นโอกาสนะเพราะว่าตอนที่แกสต็อกของไว้เยอะเพื่อที่จะส่งใช่ไหมพอนี้ ของพอมันเกิดวิกฤตเนี่ยคนก็จะซื้อของไม่ได้ตามกำหนดนะฮะมันก็จะเหลืออยู่ในนั้นเยอะก็นั่งคิดอยู่ว่าจะทำอะไรเสียไปเป็นร้อยร้อยกิโลเลยทำอะไรนะ วิจัยและพัฒนานะฮะ
อืมเยี่ยมเลยครับ คนไทยนี่เก่งนะเยี่ยมครับ
เก่งมากครับเก่งมากๆอยากให้พี่แอดให้กำลังใจราคาแบบนี้เนี่ยจับต้องได้ใน CJ เขาก็ ลูกค้าเขาก็ซื้อกันได้ใช่ไหมครับพี่
ได้ครับได้ถ้าไปวางก็ได้เลยครับ
นี่เดี๋ยวผมจะต้องให้คุณแนะนำให้คุณนี่ติดต่อกับทางทีมงานของพี่แอดแล้วล่ะ
ครับ แล้ว CJ ก็มีนโยบายสนับสนุนสินค้าท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับ ครับอย่างถ้าเราไปเปิดที่ไหนแล้วสินค้าท้องถิ่นที่เป็น ของชาวบ้านเนี่ยเราจะยินดีให้นำมาวางขายเลยครับ ครับ ช่วยชาวบ้านไปอีกแรงครับ
ช่วยกันนะครับแล้วก็ในโอกาสข้างหน้าเมื่อเขาขยายตัวเต็มที่ก็จะได้ส่งไปในสาขาอื่นๆของ CJ ทั่วประเทศนะครับ
ครับใช่ครับ
คนทางเหนือคนทางอีสานก็ได้จะได้ลองชิม แหนมปูม้า
โอ้โหแต่คนเหนือนี่ชอบอาหารทะเลมากนะเพราะเขาไม่มีโอกาสได้ทานเท่าไหร่
มันไม่ได้ลงมาทางใต้กันไม่ได้ลงมาเห็นทะเลนะพี่เนาะ
สมัยพี่สาวผมไปอยู่ มหาลัยเชียงใหม่ตอนแกไปเรียน บอกให้เราส่ง พวกอาหารทะเลไปให้เพราะเขาไม่มี แต่เดี๋ยวนี้มันไปทั่วหมดแล้ว
เรื่องกันเลย แล้วสัปดาห์นี้พี่แอดเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวจะมีแผนไปไหนอีกไหมครับในช่วงนี้หรือต้อง
ช่วงนี้ก็อยู่แต่บ้านนะฮะแล้วก็ทำเพลงกำลังรีมิกซ์ชุดคาราบาว40 ปี
อ๋อรีมิกซ์กันใหม่
มีงานมาจ้างแต่งเพลง บ้างเป็นบริษัทห้างร้านอะไรต่างๆเนี่ยก็รับมาครับ
จะให้ผมช่วยร้องอะไรยินดีนะครับพี่แอด
ขอบคุณมากเลย <laughs> ต้น
อยู่บ้านเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่า วัคซีนเนี่ยโอ้โหขายดิบขายดีกันน่าดูเลยนะฮะ
ครับ จะได้ฟรีหรือว่าจะขายก็ช่างมันเถอะมันไม่เป็นไรหรอกนะครับเอาให้ฉีดกัน นะครับให้ได้ฉีดกันได้เยอะๆไว้ก่อนตัวไหนก็ฉีดไปก่อนเถอะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันอาทิตย์หน้านะครับมีอะไรก็รับยินดีรับใช้นะครับพี่ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ครับเช่นกันครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยสุชาติชวางกูลและแอดคาราบาว